คุณผู้ชม นี่ก็ถนน ฝั่งนี้ก็ถนน ด้านหลังก็เป็นที่สวยๆของเรา ซึ่งข้อดีคืออยู่ติดถนนถึง2ด้าน ลงมาจากถนนลาดยางเส้นเลียบคลองชลประทานเนี่ยเพียงแค่800 เมตร การเดินทางเนี่ยสะดวกสบาย ครบครัน ห่างจากองค์ดอนเพียงแค่7 กิโลเมตร ไม่ไกลจากกรุงเทพเพียงแค่120 กิโลเมตรเท่านั้น นี่ด้านหลังเนี่ยด้านหน้าติดถนนเนี่ยกว้างประมาณ60 เมตร ลึกลงไปเพียงแค่85 เมตร เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สำคัญ นี่เห็นไหมล่ะ บ้านเพื่อนบ้านรายล้อม เอาอะไรมาเหงาก่อน ไม่เหงาหรอก นี่3 ไร่ 2 งาน 1 ตารางวา หรือว่า3 ไร่ครึ่ง ยกแปลงเพียง 1,870,000 บาท อยากชมคลิปเต็มแบบละเอียด ไปเดินชมด้วยกันที่ช่อง คุณผู้ชมมาแล้วเหรอครับสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีก่อนนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
289 Lady Channel วันนี้เรามีที่สวยๆร้อนๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชม
289 Lady Channel
หลังจากที่เรามีการยิง
ใช่
teaser กันไป 1 นาทีแล้ว วันนี้เราจะพามาชมแบบละเอียดกันอีกหนึ่งรอบ
อ่ะ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่
ตำบลดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เผื่อคุณผู้ชมเนี่ยมี inbox เข้ามาว่า ไม่มีที่แปลงเล็กๆหรอ อยากจะหาที่แปลงเล็กๆแบบว่าเงียบสงบ
อ่า อ่าใช่
แต่ไม่เปล่าเปลี่ยวไม่วังเวง ไว้ปลูกบ้าน
อ่าใช่
นั่นคือแปลงข้างหลังของเรานี่เลย บนเนื้อที่กว่า
3 ไร่ 2 งาน 1 ตารางวาค่ะ
หรือว่า3 ไร่ครึ่งนั่นเองประมาณนี้
อ่าใช่
แปลงนี้มีโฉนดเป็นครุฑ
คุดแดง
แปลงนี้อยู่กันที่ตำบลดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์ซึ่งห่างจากตำบลห่างจากองค์ดอนเนี่ยประมาณ7 กิโลเมตร
อ่า
ห่างจาก ตัวเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยประมาณ25 กิโลเมตร หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยตั้งต้นนะมาจากกรุงเทพมหานคร
อ่า
ปักหมุดที่ดอนเมืองมาที่นี่ประมาณ120 กิโลเมตร
อ่าใช่
ซึ่งถ้าไปองค์ดอนเนี่ย7 กิโลเมตร บริเวณนั้นใกล้อะไรบ้าง อนุสรณ์สถานองค์ดอนเจดีย์เนาะใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วก็มีที่ว่าการอำเภอ ที่ดินโรงพยาบาล แล้วก็ธนาคารเซเว่นอะไรแบบสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ครบเลย
แปลงนี้เนี่ยอยู่ในแหล่งชุมชน เห็นไหมถ้าเราแพนไปรอบๆเนี่ยมีบ้านเพื่อนบ้านรายล้อม และที่สำคัญมีคลองน้ำในหน้าที่ทั้งสองฝั่งเลย
ใช่
เรียกว่าสะดวกสบายในการใช้น้ำในการทำเกษตรกรรม ซึ่ง คลองน้ำเนี่ยก็รับน้ำมาจากเลียบคลองมะขามเฒ่า
อ๋อ
จะบอกว่าแปลงนี้เนี่ย เป็นถนนหินคลุกทั้งสองฝั่ง
ใช่
ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ลงมาจากถนนลาดยาง ซึ่งเป็นถนนเลียบคลองมะขามเฒ่าหรือว่าเลียบคลองชลประทาน ลงมาแค่800 เมตรเท่านั้น
แค่ปอด800 เมตร
น่าอยู่ไหม
น่าอยู่
น่าอยู่มากๆซึ่งแปลงนี้
ดูเงียบสงบนะ
เรามาดูขนาดความกว้างกันดีกว่าด้านหน้ากว้างประมาณ
อ่า
60 ลึกประมาณ85 เมตร ด้านท้ายก็จะไปชนกับบ้านเพื่อนบ้านที่เขาทำเป็นบ้านสวนน่าอยู่มากทางนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านจะบอกว่า น่าอยู่ถ้าใครได้มาปลูกที่พักอาศัยหรือว่ามาทำเป็น โคกหนองนา
อ่าใช่
ไว้พักผ่อนแบบเงียบสงบซึ่งถนนเนี่ยเห็นปะรถก็ไม่ได้สัญจรกันพลุกพล่านเท่าไหร่เรียกว่า
อ่าใช่
สัญจรสะดวก ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ อยากเข้ามาชมต้องทำยังไง
สามารถ add ไลน์มาก็ได้นะคะหรือว่าติดต่อเข้ามาทางเพจเราก็ได้ค่ะ
หรือว่าชมคลิปเต็มที่ช่อง YouTube 289 Lady Channel แต่หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเนี่ยนัดเข้ามาชมได้เลยที่เบอร์ 080-563-5394 ย้ำขนาดกันอีกหนึ่งรอบนะครับอยู่ที่ขนาด
3 ไร่ 2 งาน 1 ตารางวาค่ะ
ยกแปลงเจ้าของขายยกแปลง 1,870,000 บาทแปลงนี้มีโฉนดคุดแดงพร้อมโอนไม่ติดพันธะใดๆทั้งสิ้นเรียกว่าได้ไปเนี่ยต่อเงินต่อทองเรียกว่าเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้หรือว่าจะมาสร้างบ้านทำเป็นโคกหนองนาก็น่าอยู่
อ่า ใช่
จะบอกว่าน้ำไฟมีให้ครบนะเพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนไฟฟ้าเนี่ยดึงมาได้เลยประปามีให้พร้อมนะถ้าท่านใดสนใจนัดมาเลย 080-563-5394 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย